คะอ่ะทีนี้ เอ่อถามว่า สิ่งที่ต้องเตรียม นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมในการเข้าร่วมอบรมนะคะ onsite มีอะไรบ้างคะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะก็คือนะคะมือถือ นะมือถือทำไมมือถือคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมือถือเนี่ยมันอาจจะแทนคอมพิวเตอร์ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้อยแล้วอะนะคะใครบ้างล่ะจะไม่มีมือถือละ นะคะน้อยมากๆนะมือถือนะมือถือที่สามารถอัดได้นะเออทุกคนมีไหมมี <laughs> ทีนี้นะคะสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือโน้ตบุ๊กนะถ้าไม่มีถ้าไม่มี โน้ตบุ๊กใช้มือถืออย่างเดียวได้ไหมมันก็ยากลำบากอยู่นะคะ จริงๆนะอยากให้มีโน้ตบุ๊กเพื่อให้มีความง่ายค่ะมีความง่ายนะคะง่ายในการทำงานง่ายในการตัดต่อคลิปแต่ว่ามือถือได้ได้แต่มันยากมันยากแล้วมันยุ่งยากวุ่นวายนะคะแนะนำให้เอาโน้ตบุ๊กมาด้วยพอเราทำเสร็จเราตัดต่อลงขายเลยดีไหมเออเนาะ อ่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ต้องเตรียมแล้วก็เตรียม อะไรนะคะ เตรียม เตรียมอะไรนะเตรียมความฟิตของร่างกายนะเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมนะครูหลินก็ อยากจะไปกรุงเทพนะคะปกติไม่ค่อยได้ไปนะแล้วก็อยากจะไปงานสัปดาห์หนังสือด้วยเลยถือโอกาสจัดนะคะจัดอบรมที่กรุงเทพซะเลยแล้วก็อยากจะมาเจอกับสมาชิกทุกท่านนะคะซึ่งราคาเนี่ยอ๋อแบบถูกมากๆถ้าเราจะสร้างทรัพย์สินทางปัญญาของเรา นะคะตลอดชีวิตนะเกษียณยังทำได้นะตอนนี้คุณไม่ทำงานนะคะคุณไม่ทำงานนะแต่ว่ามีทรัพย์สินทางปัญญาจากการทำ eBook หนังสือเสียงเนี่ยค่ะเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็อยากจะแบ่งปันเทคนิควิธีการเหล่านั้นนะคะให้ทุกคนได้เรียนรู้นะคะ อืม